ทุกวันตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยมีคนติดเชื้อใหม่ที่รายงานเป็นทางการวันละประมาณแสนกว่าคนโรคมันระบาดเร็วแม้ประเทศไทยจำเป็นแน่นอนต้องมีวัคซีนให้เร็วที่สุดถ้าเราจะเปิดสังคมกับเศรษฐกิจเราให้เดินต่อได้เรื่องด่วนก็คือว่าทำอย่างไรให้คนไทยได้รับวัคซีนอย่างน้อย 60% ของประชากรให้มากที่สุดเพื่อจะหยุดการระบาดของโรค ทั้งโลกเนี่ยมีวัคซีน 17 ชนิดสู่การทดสอบในคนแล้วของไทยเนี่ยผลทดสอบในหนูเนี่ยออกมาดีมากเลยครับตอนนี้ลิงนี่ฉีดไป1เข็มแล้วครับ1เข็มว่าเป็นที่น่าพอใจถ้าเกินเป้าเราก็จะส่งตัววัคซีนต้นแบบเนี่ยไปผลิตที่โรงงานในต่างประเทศเพราะว่าเทคโนโลยีนี้ยังไม่มีในบ้านเราคาดว่าตุลาเราจะเริ่มทดสอบในอาสาสมัคร ตอนนี้มันแข่งกับเวลามากเลยสมัยก่อนเนี่ยวัคซีน1ตัวใช้เวลาประมาณอย่างน้อยสุด7 ถึง 10 15 ปีอันนี้เราใช้เวลาต้องทุกคนต้องไม่เกิน1ปีให้พิสูจน์ว่ามันได้ผลอันนี้ยากมากเราได้สปีดมาขนาดนี้ต้องถือว่าทำลายสถิติประเทศไทยแล้วล่ะครับ การที่คนไทยกล้าพัฒนาวัคซีนแข่งกับโลกเนี่ยวิกฤตเป็นโอกาสที่ประเทศเนี่ยสุดท้ายเราต้องไม่ใช่เป็นแค่ผู้ซื้อเราต้องเป็นผู้สร้างซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้เราก็ต้องมีกองทุนที่จะทำให้ศูนย์วิจัยเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการได้รวดเร็วขึ้นคล่องตัวขึ้นผมว่าอันนั้นก็จะทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นแล้วก็ทำให้ประเทศเราเนี่ยกลับมาสู่ภาวะปกติให้มากที่สุด กิจกรรมโอชิชวนทำดีขอเชิญชวนพวกเราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาวัคซีนโควิด -19 โดยคนไทยเพื่อคนไทยนะครับ สามารถบริจาคให้แก่ศูนย์วิจัยวัคซีนคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยตรงที่เลขบัญชีข้างล่างนี้นะครับและทุกๆ1สลิปที่ท่านได้บริจาคให้แก่ศูนย์วิจัยวัคซีนคณะแพทยศาสตร์จุฬา Ocean Life ไทยสมุทรก็จะสมทบอีก100 บาทสูงสุดถึง1ล้านบาทเริ่มบริจาคและอัปโหลดสลิปได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง11สิงหาคมขอเชิญชวนทุกท่านนะครับเพื่อความหวังของคนไทยมีโอกาสเข้าถึงวัคซีนโควิด -19 มากที่สุดครับขอบคุณครับ